สวเพิ่นก็ได้ครบหมดแล้วล่ะครับ สองร้อยคน แต่ว่า ทั้งสารคามหม่องผมอยู่นี่ครับบ่ได้จักคนครับสว บ้านเกิดกาฬสินธุ์ก็บ่ได้สวจักคนครับ ได้ยินข่าวว่า มีอยู่สิบสามจังหวัดครับบ่ได้สว จังหวัดที่ได้หลายสวหลายกะ หลายกว่าหมู่ครับ ในประเทศไทยนี่ก็บุรีรัมย์ครับได้สิบสี่คน ก็ดีใจนำครับ จังหวัดใด ที่ได้สวก็ ก็เสียใจนำครับ จังหวัดที่บ่ได้สวจักคนก็เสียใจนำ จังหวัดที่ อ้อมแอมอ้อมแอมที่ผมอยู่นี่ครับที่ผมไปไปดูดูกะสารคามกาฬสินธุ์อุดร ร้อยเอ็ดครับ <laughs> ที่บ่ได้สวจักคนครับ กติกาเขียนมาจังซั่นน่ะเพิ่นได้ก็เพิ่นก็สมควรได้ตามกติกาแล้วครับ <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะครับ <laughs> จังซี่ล่ะครับ เล่ห์เหลี่ยมนักการเมืองครับมากอกสามตะกร้ากับป่าบ่ถืกดอกครับ สิต่อให้มากอกมันรถสิบล้อกับป่าบ่ถืกดอกครับ <laughs> อืม อ่า มาสมคือว่าจานักการเมืองแท้เนาะ